กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนพี่น้องค่ะคุณแม่ลูกสี่บ่นานเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งก่อนโครงการอนาคตของเศรษฐกิจพอเพียงมาพี่น้องไปเบิ่งนำกันไปไปทั้งหมดเด้อพี่น้องเด้อหนากับมันมันถอดไข่ได้อยู่พี่น้อง
แม่เฮ็ดบ่มีทางใส่น้ำไฟไฟมันเสีย บ่อยากใส่ไฟจะลากน้ำอยู่ในมูลแล้วค่ะมาใส่ ตอนนี้น้ำมันมีหลายแล้วก็เศร้าใส่มันสักวัน สิใส่อีกที่กับปีหน้าแล้งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอธิบายนี่ให้เบิ่งในการลักน้ำ เพิ่นผู้อยู่นี่เพิ่นเฮ็ดหรือไผเฮ็ดนี่
เพิ่นอยู่นี่แล้วเฮ็ดผู้พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดนั่น
ห้วยกะสันเอาพ่อบ้านมาอธิบายความละเอียดให้บ่ได้แน่บ่นี่
บ่ได้เพราะว่าผู้เฮ็ดผู้ผู้ปัญญาผู้ผู้ปัญญาผู้บอกนี่ล่ะ
โอ้ไหนๆเอาเอาอธิบายแหน่เริ่มแรกจังไดการลักน้ำนี่พี่น้องเพื่อเพิ่นอยากเฮ็ด
การลักน้ำ บ่ได้ใช้ไฟฟ้า ใช้พลังงาน ใช้พลังงาน แบบบ่ต้องใช้ บอกง่ายๆคือบ่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยล่ะ ภูมิปัญญาตอนนี้มันได้เซาใช้แล้วคือว่ามันมีน้ำใช้แล้ว บางหน้าแล้งมันแล้งแห้งมันบ่มีน้ำใช้เราบ่จำเป็นต้องใช้น้ำ
มามามาอันที่มาเบิ่งอัน
ท่อบาดาล
การลักน้ำอธิบายให้เข้าใจแหน่จังไดก่อนเริ่มต้นมันคือมีถังมาเริ่มเทิมบัดนี้เงินลงทุนในการลักน้ำนี่มันเท่าใดพี่น้องคะอยากรู้พี่น้องเพิ่นก็อยากรู้อยากเห็นอะอธิบายเรื่องถังแหน่ซื้อมาแต่ไสถัง
ถังนี่ซื้อมาตั้งแต่ที่เขาขายอยู่บิ๊กซี ถังใบนี้ห้าร้อยบาท
อ่า
สำเร็จรูปก่อนสำเร็จนี่แล้ว ว้าวโตหยัง เบิดประมาณ อยู่ เกือบสองพันพู้นแหล้ว พอซื้อพอซีพีซื้อ ว้าวดันน้ำว้าวหลายตัวอยู่ อันแรกก็ อัดขึ้นมาหลายอยู่ตอนนั้นมันใส่น้ำได้อยู่จ้ะแต่ตอนนี้บ่ได้ใช้ ตอนนี้ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่ามันน้ำมันมีธรรมชาติมาแล้วเราไม่จำเป็นต้องมาลักมาใช้แต่เขาเรียกว่าการลักน้ำธรรมชาติเลยเด้อ ถังกิโลทอที่พี่ว้าวเปิดปิด บางแรงอ่ะมันบ่มีน้ำใส่ เฮาก็บ่จำเป็นต้องไปต่อน้ำประปามาใส่ใส่มันละมูล ธรรมชาตินี่ล่ะเอามาจากมูลมันเอาคอคอดันลงไป ใส่ น้ำดันขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้เซาใส่เพราะว่ามันมีน้ำแล้ว ตอนมันอึดใส่นี่ล่ะเอาฟรี ภูมิปัญญา
โอ้เพิ่งจะมาเห็นการลักน้ำแต่บังเอิญว่าเพิ่นบ่ได้ใช้ช่วงนี้
ช่วงนี้บ่ได้ใส่มัน
อันที่จะเฮาได้ใช้นี่ใช้ช่วงใดคะ
ช่วง แล้งแห้งแล้วช่วงน้ำบ่มีใส่
หมายถึงว่าเฮาเฮ็ดอ่าตรงนี้คือเกษตรแม่นบ่คะ
แม่เกษตรปลูก ผักน่ะ น้ำใส่ตัวนี้ใส่น้ำนี่ขึ้นไปเลย
โอ้
การลักน้ำฟรีขึ้นไปเลย
บัดนี้ อ่าตั้งแต่ได้เฮ็ดมาก็ได้ใช้แล้ว
ใส่แล้ว
เป็นประโยชน์แล้ว
แม่น
แต่ว่าตอนนี้บ่ได้ใช้
บ่ได้ใส่คือมันเข้าหน้าฝนแล้ว
เพราะ เข้าหน้าฝนมีน้ำใช้น้ำตรงนี้มันมีใช้
แม่น
เพิ่นก็เลยบ่ได้ใช้ค่ะพี่น้องค่ะบัดในบ้านที่เห็นนั่นอันที่ปลูกตรงนั้นสารพัดพันธุ์ไม้มีทั้งกล้วยมีทั้งตะไคร้อยู่หม้องหันลงทุนเท่าใดล่ะค่ะพี่น้อง
ก็มีแก้วมัง
เพิ่นอยากรู้หั้นนะ
ทุนน่ะคือมันบ่อึด
อันนี้มะขามเนาะ
อันนี้มะขามนี่มะขาม
ขามหวาน
บ่รู้ว่าเป็นต้นมะขาม
บ่ทันรู้เพราะว่ามะขามมันเกิดเอง คือธรรมชาติดีคักแท้แหละพี่น้อง
ค่ะ
อันนี้แม่น้ำมูลเนาะค่ะพี่น้อง อันอนาคตสิปลูกหยังแหน่ในหม่องนี่ที่ว่าสิการลักน้ำขึ้นมานี่นะ
อ๋อหน้าหน้าแล้งน่ะบ่ใส่ผัก ปลูกผัก ตอนนี้ก็ปล่อยพอแต่ฝนมามันก็เล็งหญ้าขึ้นเลยก็ปล่อยมันขึ้นแต่ผักบุ้งผักมีเบิดอยู่ในหั้นน่ะแต่ธรรมชาติมันสิได้ใช้การลักน้ำเพราะว่ามันได้ปลูกปลูก มันได้ใช้น้ำหลายใช้น้ำธรรมการลักน้ำ
สิฝากหยังแหน่ให้พี่ๆน้องๆได้มาเที่ยวเมืองอุบลในอนาคตที่จะเฮ็ดอีในนี้ค่ะ
อนาคตข้างหน้า คันมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาก็เชิญมาส่องเบิ่งได้เด้อว่าเฮ็ดได้ถึงตอนใดสิลงให้เบิ่งเรื่อยๆสิลงให้ชมว่าขณะนี้นี่ขั้นแรกครั้งแรกในเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดขึ้นมาก่อนนี่คือให้ถ่ายให้เบิ่งรีวิวก่อนเดี๋ยวบ่ทันมีหยังค่ะมีแต่แต่ธรรมชาติล้วนๆแต่ต่ออีกต่อไปข้างหน้าอาจจะปีหนึ่งจั่งชมอีกรอบหนึ่งว่าเราสิเพิ่มเติมอิหยัง
ค่ะ คุณยายอายุเจ็ดสิบปี มาเยี่ยม พี่เยี่ยมน้องพี่น้องค่ะ บ้านเกิดเมืองนอนของพ่อนะคะ อีกทีหนึ่ง อ่านไปเบิ่งสถานที่เพิ่นเนาะพี่น้อง มันน่าเที่ยวหนา อยู่พี่น้องค่ะสิพาพี่พาน้องเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศเนาะรอบๆอ่ะเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้อง
ให้ไก่กินเด้อ เลี้ยงไก่หันไก่กินดี
อ่ะก็แม่นแต่เราข่อยเอาลงมาได้เดียว
นี่
เออ
ได้นี่
ยายอายุเท่าไหร่ล่ะยาย
เจ็ดสิบกว่าแล้ว
มื้อนี้มาบ้านผู้ใดที่ยายมา
บาทล้านสาว
บ้านหลานสาว
สิบหกเจ็ดสิบเจ็ดมาแล้วนะคะ เพื่อไงบ้างไงบ้าง
จ้ะ
จะได้มาแต่ไสซื้อ
ซื้อสร้างมานอละเก้าบาทได้นี่
ใส่ตัวเขาบอกว่านอนละสามสิบ
บ่แล้วอันนี้บ่มีหยังได้มานั่น แช่น้ำมันไว้มันแตก
อืมไปไปไป อยู่นี่จักกิโลเนาะ
สี่ห้าสิบโล
อ่าห้าสิบโลนี่มาโลเนาะค่ะเนาะจังหวัดอุบลราชธานี อ่า มาฮอดนี่มีหยังแหน่พี่น้องอ่ะนี่แม่นหยังเนาะนี่แม่นหยังนี่
อันนี้
เออ
วิวค่ะปลูกเฮาต้องปลูกต้นไม้ใหม่ค่ะสวนใหม่ เฮาต้องบูรณะใหม่ใหม่เบิด แต่กี้ก็เป็นที่ของมูลพ่อมูลแม่ เพิ่นให้มาเพิ่นให้มาเพิ่นก็ให้บ่หลายดอก หนึ่งไร่สามงาน
อัน อ่าไปพาไปเบิ่งแหน่มันมีหยังแหน่พู้นอยู่ติดโมนเฮาพุ่นนะ อืมไปไปย่างไปนำกัน
เป็นธรรมชาติจ้ะมีธรรมชาติ ธรรมชาติให้ชมจะมีรีวิวให้เบิ่งสวนงามค่ะ เป็นธรรมชาติที่เบิ่งบ่มีเบื่อ
อันตัวนี้เศรษฐกิจพอเพียงไปเบิ่งตรงนี้ก่อนนะไป
เหยียบเกือบตาย เหลือขึ้นมาเอายอนี่ละ มันทำมันแรงแห้งหลาย
อันนี้คือเศรษฐกิจพอเพียงปลูก
เฮาจะเริ่มเฮ็ด
อ๋อหั่งก็เริ่มเฮ็ดก็เริ่มปลูกหมักฮุงเนาะ
จะเริ่มเฮ็ดเฮาจะเริ่ม ก็บ่ทันปานใดดอก ผลงานก็ยังอีกโดนอยู่ดอกจังสิขึ้นมาเห็นมีต้น
ไปเบิ่งหม้องใดสิเฮ็ดหยังแหน่อ่ะย่างไปเบิ่งติล่ะว่ามันมีอันใดที่ให้พี่ให้น้องเขาชมโอ้ยไปเบิ่งหน่อไม้นี่ก่อนไปเบิ่งหน่อไม้นี่ก่อนหน่อไม้นี่พันธุ์หยังเหรอเหรอ
หน่อไม้นี่พัน แต่อีพ่ออีแม่เพิ่นก็พาเอิ้นหน่อไม้ ไล่เสร็จแล้วนี่ก็ปลูกไปไม่นอเดียวซ้ำนี่ได้อนอเดียวมันบ้านมาซ้ำนี้
ว่าเพิ่นปลูกสมหน่อไม้นี่พันธุ์นี่บ่แม่นหน่อไม้เอง อุ้ยมันคืองามแท้นอนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนอนี่นองามๆนี่จับเบิ่งให้เบิ่งแหน่ซะเป็นหยังล่ะมันคืองามแท้อุ้ยหน่อไม้ หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้
ของเฮาตะขึ้น ของเฮาตะขึ้นเด้อนี่เด้อ
อุ้ย
แต่หลายแล้วล่ะเพิ่นซับไปกินหลายแล้วล่ะ
เออ เอาหน่อไม้นี่มันมันมันเป็นหน่อไม้หลายพันธุ์พันธุ์หวานพันธุ์ขม
บ่หวานบ่หวานบ่หวานขมคือกันเบิด
โอ้โอ่งนี่ไว้เก็บน้ำ
น้ำไว้ทากิน
อ๋อเก็บน้ำทากิน
อันนี้ก็ไผ่หมองชมวิวบัด
อ้าวจุดชมวิวไปเบิ่งค่ะ
เป็นผลไม้ อันนี้จุดชมวิวเลยค่ะทางไปทาน้ำเป็นบ้านโนนย่างมูลคาดอนคำสาดไปเด้อ
ทางไหนดอนคำสัตว์
อันนี้คือโนนย่างโนนย่าง ดอนคำสาดแม่บ่เห็น เพราะว่าไกล
ก็สิไปทางนี้ว่าซะ อ๋อบ้านที่ติดริมมูล
บ้านที่ที่ทั้งหมดฟังนั่น
อ๋อ
อันนี้สถานที่เฮ็ดทายถ้ำนี่คือ บ้านท่าสร้างตำบลโพไซพิบูล ในอนาคตข้างหน้าจะอาจเป็นที่ท่องเที่ยวท่องเที่ยวใหม่แหล่งใหม่เพราะว่ากำลังสิว่าคือเฮ็ดคือทำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเพราะว่ามันมีที่อยู่แล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นจุด ที่คนเที่ยวคนหยัง ที่เพื่อคนเรียนรู้
อุ้ยมันคือวิวงามแท้ปาติโทปาติโท อันคล้ายๆต้นมะพร้าวเฮิรนหยังล่ะหั่น
ไว้อีพ่ออีแม่พาเอิ้นบักตาลซะแล้ว
โอ้มักตาลบ่แม่นต้นมะพร้าวติซั่นเอาพี่น้องมาเบิ่งต้นตาลเพื่อพี่น้องอาจจะบ่เคยเห็นต้นมักตาลเพราะสิว่ามักตาลมันเป็นแนวใดเนาะ
นี่ละต้นตาลต้นตาล
เดี๋ยวนี้ก็สิหายากเด้มักตาล
ไอ้ต้นนี้เพิ่นพันได้มีลูกหรอกเพิ่นว่าเพิ่นพันได้ใหญ่ ชมวิวค่ ท่านี่คือว่าท่าอันแม่พิกุลเด้อ นี่ล่ะท่าสร้างท่าใหม่ตีแรงท่องเที่ยวใหม่กำลังสิจัดใหม่เฮ็ดใหม่ มาแต่ได้สิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าก็ได้สิบเปอร์